สวัสดีครับยูโรแทรกเตอร์ครับวันนี้โอ้ยเหนื่อยมาสี่วันห้าวันนะครับกับน้องเหมียว กูจะเข้าที่เข้าทางนะครับ เล่นล่อผมตั้งสี่วันเลยครับเนี่ยขึ้นบนฟ้าเนี่ยไม่ลงมากินข้าวเนี่ยต้องเริ่มใหม่ทำหมดเลย เนี่ยวันนี้เพิ่งเข้าที่เข้าทาง เพิ่งจะลงมากินอาหารวันนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยบนฟ้าเนี่ย ใส่มากันสี่วันเลยเนี่ยเต็มเต็มเลยรื้อใหม่หมดเลย เล่นไปอยู่บนฟ้าไม่ลงมา เนี่ยเพิ่งจะทำเสร็จใหม่ เอี่ยมนะครับไม่ให้ไม่ให้ขึ้นฟ้าได้เลยครับป้องกันเรียบร้อย เนี่ย มันล่อทั้งสี่วันเลยไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย เนี่ย ขึ้นไปอยู่บนฟ้าเนี่ยเกาะผนังขึ้นเนี่ยนะเปลี่ยนให้หมดเรียบร้อย ขึ้นมาอยู่ เห็นไหมครับ สถานการณ์เป็นปกติเรียบร้อยนั่งขี้ได้สบายใช่ไหมครับอาหารคันกินกินน้ำกันเรียบร้อยครับเนี่ย เนี่ย ถ้าไปขึ้นอยู่บนดาดฟ้าไม่ยอมมากินอาหารเลยนะ ยังไม่เสร็จนะครับเนี่ยยังใส่สังกะสีอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นสบัดบอร์ด พรุ่งนี้เปลี่ยนใหม่ตัวนี้ นะครับ ข้างหลังนี่เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนี่เกาะขึ้นไม่ได้แล้วดาดฟ้าขึ้นไม่ได้แล้ว เปลี่ยนเป็นสบัดบอร์ดหมดแล้ว เหลืออีกแผ่นเดียวยังเสร็จไม่เสร็จมันข้ามก่อนครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยเนี่ย สังกะสีเปลี่ยนใหม่ ถ้าขึ้นดาดฟ้าไม่ยอมมากินอาหารนะครับเนี่ยน้ำก็ไม่ยอมมากินเลยอยู่บนดาดฟ้าไม่มาเลย ไล่ลงมาสี่วันก็ลงมาเสร็จเรียบร้อยครับ มันชนมากเหมือนลิงเลยครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยน้องเหมียวเนี่ยซนมากเลย กว่าจะลงมาได้ทั้งหมดทั้ง สี่สิบเจ็ดชีวิตเนี่ยล่อไปสี่วันเนี่ย วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ ไอ้เพื่อน ร่วมไร่ร่วมนากันนะครับมาช่วยกัน ทำบ้านให้น้องเหมียวใหม่นะครับ ปิดกั้นไม่ให้ขึ้นไม่ ไม่ให้ขึ้นนั่นนะครับ ซอก็ งบประมาณก็พอประมาณเดี๋ยวครับเนี่ยเนี่ย เปลี่ยนฟ้าใหม่ในฟ้ามันขึ้นไปเนี่ยสี่สิบกว่าตัวเนี่ยพังมาหมดเลยเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับเนี่ย เนี่ยเพิ่งเสร็จตอนเย็นนี่ครับสี่วัน เนี่ยมันขึ้นไปข้างบนเนี่ย ฝ้าเพดานหักลงมาหมดเลยครับเนี่ยดูแต่ละตัวดิอ่ะไหม ตัวละห้ากิโลเนี่ยครับสิบตัวเท่าไหร่นะครับเนี่ยเนี่ยขึ้นไปอยู่ดาดฟ้าเนี่ย ถล่มทลายลงมาหมดทำใหม่หมดนะครับวันนี้นะครับนี่เห็นไหมโอเคนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่ติดตามรับชมยูโรแทรกเตอร์นะครับให้กำลังใจโดยดีเสมอมานะครับเห็นไหม บ้านพักน้องเหมียวนะครับ เพิ่งจะเสร็จเรียบร้อยในเวลานี้แหละครับ นะ ผมก็จะนอนตรงนี้นะครับวันนี้นอนอยู่กับน้องนะครับนอนอยู่กับเขามาสี่วันเต็มๆเลย นี่ครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมเลยเสมอมานะครับยูโรแทรกเตอร์สวัสดีครับ